ถ้าหากเด็กคนนึงได้รับสิ่งของนั้นนะครับ เขานำไปใช้ประโยชน์ แม้คนเดียวก็สามารถที่จะเกิดประโยชน์กับเราแล้วครับ แล้วถ้าหากว่าเราทำเยอะๆ เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ และต่อเนื่องเรื่อยๆ ผมคิดว่าโครงการนี้น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับเด็กหลายคนเลยครับ ผมชื่อนายวัฒนาสุบิดาครับ เป็นคนขอนแก่นครับผม ปัจจุบันผมเป็นอาสาสมัครของยูนิเซฟแห่งประเทศไทยครับ ครับว่าอาสาก็หมายถึงว่าเรามีจิตใจที่จะไปทำงานสิ่งหนึ่งโดยที่เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนั่นเองครับ สืบเนื่องจากผมเป็นสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นครับ ก็เลยมีส่วนร่วมเข้าไปในการเวิร์กช็อปงานยูนิเซฟครับผม ซึ่งผมเห็นว่าการทำงานเนี่ยเกี่ยวกับโควิดนะครับ ป้องกันโควิด-19 ที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับผม แล้วก็อาจจะกลับมาในอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งในอุปกรณ์ของผมที่ร่วมกันออกแบบกับคนในชุมชนกับอาสาสมัครในชุมชนก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือ การแปรงฟันนะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์ด้านการเรียน อุปกรณ์ ดินสอ สมุด ปากกา สีไม้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายด้วยครับ เพราะว่าเด็กก็ต้อง มีพละกำลังที่แข็งแรง มีการประกาศรับสมัครในชุมชนของเราครับว่าต้องการอาสาสมัครมาช่วยงาน แล้วก็บอกวัตถุประสงค์ไปว่าเราทำเพื่อเด็กนะ เราไม่ได้มีงบประมาณช่วยเหลือให้ เราให้คุณมาช่วยเราด้วยใจ ก็จะมีหลายท่านอาจจะเป็นอสม.ด้วยครับ แล้วก็คนในชุมชนเองครับ แล้วก็มีทีมสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดครับ มาช่วยงาน
ชื่ออรุณคำขวาค่ะ มา ตั้งแต่ 6-7 ปีแล้วค่ะ เป็นอสม.ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็น CG ดูแลผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ แม่ก็ไปสอนให้ล้างมือนะคะ วาดรูประบายสีแปรงฟัน ได้พาน้องๆทำค่ะ เพราะว่าหัวหน้าโทมัสน่ะพาไปก็เลยบอกให้สอนให้ทำเลย <laughs> ก็อยากจะให้นำมาสู่บ้านของพวกเราอีกค่ะ
ชื่ออรุณจันดีบางจ้า ชีวิตประจำวันอยู่ที่บ้านก็เลี้ยงหลานแล้วก็ทำไร่ทำนาตามปกติ เขาก็พอดีเขาเอากิจกรรมตัวนี้มาเขาก็เลยโทรไปถามป้าเข้าร่วมไหม เลยเข้าร่วมกับโทมัส สอนวิธีให้ลูกให้หลานน่ะล้างมือให้ถูกวิธีล้างมือ7ขั้นตอนแล้วก็แปรงฟันให้ถูกวิธี โตขึ้นมาตามหลังเขาเนี่ยสิได้มีอนาคตมีมาพัฒนาหมู่บ้านของเขาแบบโทมัสค่ะ
ก็ดีค่ะ ก็ดีเขาเป็นคนจิตใจดีเนาะ
ในปัจจุบันนี้มีสิ่งอบายมุขต่างๆที่เข้ามากระทบจิตใจของเขา และผมคิดว่าถ้าหากคนหนึ่งจะสร้างแรงบันดาลใจและสร้างเกราะป้องกันให้เขาแข็งแรงและก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าได้ ผมคิดว่ากิจกรรมนี้หรือว่าโปรเจกต์นี้สามารถที่จะช่วยเขาได้ครับ
ฉันคือยูนิเซฟ